พี่โอพัฒน์นะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีสอบสวนรอบแรกกันในส่วนของคณิตศาสตร์ มีน้องๆถามพี่โอกันมามากเลยว่าเฮ้ยแต่ข้อเนี่ยมันทำยังไง เรามาดูคลิปเฉลยกันดีกว่าครับ และบอกได้เลยคลิปที่พี่โอเฉลยเนี่ยพี่สอนตามเนื้อหาที่พี่โอสอนในคอร์สสอวนทั้งสอว1และสอวน2แต่พี่รับรองนะวิธีที่พี่เฉลย มั่นใจครับว่าเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในปฐพีและน้องอาจจะไม่เจอในเฉลยที่อื่น พร้อมยังพร้อมและข้อแรกลุยกันเลยนะครับ จำคนนี้ได้ไหม fx ที่เป็นฟังก์ชันแยกช่วง เขาถามว่า f 111เป็นเท่าไหร่ เอาวิธีที่เร็วสุดในปฐพี สังเกตไหมครับว่า ฟังก์ชันนี้มันจะมีการเพิ่มทีละ 10 ถ้าน้อยกว่า100และถ้ามากกว่าเท่ากับ100มันจะลดลงทีละ 11 ให้สังเกตง่ายๆว่าถ้าเกิดมันเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นทั้งคู่ อันหนึงบวก 10 อันหนึงลบ 11 แสดงว่ายิ่งทำไปแนวโน้มอ่ะมันจะต้องลดลงทีละ1ทันไหมครับ ฉะนั้น f 111อ่ะ มันก็จะต้องเท่ากับ f 110เว้ย เพราะมันลดลงทีละ1ไงน้อง และมันก็จะเท่ากับ f 109 พี่มั่นใจไม่เชื่อน้องไปเลยคิดวิธีตรงๆตาม และสุดท้ายรู้ป่ะน้อง มันก็เท่ากับ f ตัวที่ 99 เพราะอะไรครับ มันต่างกันทีละ 1 และสังเกตยัง f 99 99 น้อยกว่า100 แทนลงไปเลยคำตอบ 99 บวก 10 ตอบ 109 เชื่อยังเร็วที่สุดในปฐพีนะครับ ไม่เชื่อไปทำวิธีตรงเทียบได้ เพราะอะไรรู้ป่ะน้อง ในคอร์สสอวน2ที่พี่โอสอน มีข้อนี้ครับ i96 ไม่เชื่อคนไหนเรียนสอวนพี่ไปดูได้ ข้อนี้เป็นโจทย์คัดเลือกตัวแทนศูนย์เหมือนกัน และสังเกตมาพี่โอจะใช้วิธีเดียวกันทำให้ดู อันนี้เป็นข้อสอบสอวนคัดเลือกตัวแทนศูนย์เลย เขาถาม f 1998 หลักการเดียวกันเป๊ะ ถ้ามากกว่าเท่ากับ 2010 มันจะลด 8 แต่ถ้าน้อยกว่า 2010 มันจะเพิ่ม 10 สังเกตกันไหมน้อง อะไรที่เพิ่ม 8 เพิ่ม 10 ลบ 8 เพิ่ม 10 ลบ 8 มันเพิ่มทีละ 2 ฉะนั้นถ้าเราต้องการหา f 1988 มันก็จะเพิ่มทีละ 2 ก็คือเท่ากับ f 1990 เท่ากับ f 1992 สังเกตป่ะ หลักการเดียวกันครับ in the same melody มันจะเท่ากับ f ตัวแรกที่ไม่ต่ำกว่าช่วงนี้ เพิ่มขึ้นทีละ 2 ไปเลยคู่ แสดงว่าค่าของมันก็ต้องเท่ากับ f 2010 และ 2010 ลบ 8 ตอบเลยครับ เท่าไหร่เอ่ย 2002 จบ หนึ่งข้ออย่างรวดเร็วครับ